บรรยากาศทำบุญสงกรานต์ที่ บ้านศูนย์กลาง คุณพ่อสิงห์กำลัง ให้หลวงพ่อพระครูวิสุทธิปัญญาธรเจ้าวาดวัดศูนย์กลางได้ผูกแขนกับบรรดาญาติโยมต่างๆ ก็ มาร่วมถวายพระทหารเพลวันนี้ก็
ข้าวใหม่
ผูกแขนกัน
ข้าวใหม่ข้าวใหม่
อ๋อข้าวใหม่ ข้าวใหม่
พระครูธรรมาภิสมัย มีพระภิกษุสามเณร
เป็นยังไงข้าวใหม่
ในวัดบ้านศูนย์กลาง มาร่วม
ข้าวใหม่มันเป็นยังไง
ฉันพระทหารเพลด้วย ตอนนี้ฉันเสร็จเรียบร้อยให้พรเสร็จแล้วก็
แม่ชื่ออะไร
เข้ารับ พรปีใหม่ผูกแขน
ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร แม่จ๋าชื่ออะไร บ่ฮู้จักชื่อแม่เจ้าของโอ้ย อุไร
มีสองคนเดียว
ผู้หญิง
โอ้ผู้หญิงหมดเนาะ อันนี้เขาไหมอันนี้คนที่หลังเขาเก่าเนี่ย
เขา
สวย
หายแล้วหายแล้วเขาสวยบ่
หายแล้วไปเที่ยวได้แล้ว
ปลูกแล้ว รุดไปใส่อะไร
เขาสวยเขาสวย
ไว้ได้
เขาสวยวันนี้เขาสวยวันนี้เด้อ
เขาสวยเขาสวย
เขาสวยเข้าใหม่วันนี้เด้อ
เขาสวยไปรับตังค์นำ
มามา
อาจารย์หน่อย
มาเขาสวยเข้าใหม่มามา เป็นหมอลำเนี่ยเอาใส่แขนใส่แขน
เอาใส่แขนเอาชูจ้าก่อนเอาชูจ้าก่อน
เออเออเออ เออเออเออ
โอ้สวยสวยสวย
ให้อีกแล้ว
เอา
เออเออ